สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยกับรายการ Music Hub Review ครับผมวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับ มาพบกับคีย์บอร์ดไฟฟ้านะครับยี่ห้อ Pastel รุ่น Siam Key ครับผม ก่อนอื่นนะครับเรามา รู้จักกับคีย์นะครับของคีย์บอร์ดตัวนี้ก่อนเลยนะครับผมเป็นหัวใจหลักของคีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับมีจำนวนทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คีย์นะครับผมนั่นแปลว่า กว้างพอนะครับแล้วจำนวนของคีย์เยอะพอที่จะเล่นเพลงได้แบบหลากหลายมากมายไม่ว่าจะเป็นเพลงคลาสสิกก็ได้ เพลงป๊อปเพลงสมัยนิยมเพลงที่มันฮิตทั่วๆไปได้เลยครับผม คราวนี้นะครับ ความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะครับผมระบบคีย์ของเขาคือนะครับ พูดได้ว่ามี touching เหมือนกับเปียโนเลยครับผมอย่างเช่นนะครับ เห็นไหมครับผมกดเบาๆ เขาก็จะเบาไหมฮะพอกดดังขึ้น ดังเบาได้นะครับผม ดังเบาได้มีประโยชน์ยังไงครับผม พอเราเล่นเพลงเนี่ยครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้เรากำลังแบบอารมณ์เศร้าๆนะครับ ตอนนี้เริ่มมีพลังขึ้นมา โอ้โห ดังขึ้นมาอารมณ์ไงฮะ ได้ไหมฮะ ได้ไหมฮะ กลับมาเศร้าๆนะครับ เศร้าใจจัง ทำให้ฉันเศร้านะใช่ไหม ฉันโกรธแล้วนะ กระแทกเข้าไปครับผม เห็นไหมฮะ อะไรแบบนี้นะครับผม นี่คือประโยชน์นะครับของของคีย์ที่สามารถทำเสียงที่ดังก็ได้ เบาก็ได้นะครับผม ประโยชน์ต่อไปนะครับจากจากความสามารถของคีย์นะครับในในลักษณะที่ดังเบาได้นั่นคือ ถ้านะครับ เด็กๆนะครับ นักเรียนหรือว่าผู้เริ่มต้นเรียนเอ่อเปียโนนะครับ เราอาจจะยังไม่ต้องไปซื้อเปียโนจริงที่ราคาแพงมากนะครับผมเราใช้เปียโนตัวนี้นะครับ ผมรับรองในฐานะของครูสอนดนตรีนะครับ ผมสอนดนตรีมาสอนเปียโนมานะครับ สิบหก ปีนะ คีย์บอร์ดตัวนี้นะครับ สามารถ ให้เด็กๆนักเรียนนะครับ หรือผู้เริ่มต้นนะครับ เรียนเปียโนเล่นเปียโนนะใช้ได้ ผมว่าอย่างน้อยๆ หนึ่งถึงสอง ปีสบายๆมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นออร์เฟสหรือเฮเลโอนาร์ดนะครับนะครับ เราสามารถบรรเลงเพลงเด็กนะครับ ตอบโจทย์กับสัญลักษณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะดังเบา ช้าเร็วนะครับ คีย์สามารถ sensitive รับรองรับเอ่อ ทักษะต่างๆนะครับ ได้ทั้งหมดนะครับผม <laughs> สบายมากๆนะครับ นี่คือ basic นะครับ standard ของคีย์ที่เป็นลักษณะของ ดังเบาได้ แล้วก็จำนวนคีย์มากพอที่จะ เล่นเพลงต่างๆ ได้อย่างสบายๆเลยครับผมเอาละครับ หลังจากที่เราเรียนรู้นะครับ ระบบคีย์ว่าเมื่อกี้นะสักครู่นะครับ มีคีย์ทั้งหมด หกสิบเอ็ด คีย์แล้วก็ดังเบาได้แล้วนั้นนะครับผม ความพิเศษของเครื่องนี้นะครับ นี่เลยครับ ฟังก์ชัน Music นะครับ หรือเพลงที่มีอยู่ในเครื่องที่เราสามารถเปิดฟังได้นะครับผม เพราะๆนะครับเต็มไปหมดเลยมีจำนวนทั้งสิ้นถึง เจ็ดสิบหก บทเพลงด้วยกันนะครับผมอ่ะเรามาลองบทเพลงตัวอย่างนะครับลองฟังดูนะครับ นะฮะนะฮะ นะฮะ สบายเลยครับผม นี่ฮะ โอ้โห โอ้นะครับคุณภาพเสียงของลำโพงก็ถือว่าทำได้ ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับ คีย์บอร์ดไซส์นี้นะครับ นะครับหลังจากนะครับ เพลงนะครับที่มีให้ถึง เจ็ดสิบหก บทเพลงแล้วนะครับเรามาดูฝั่งทางซ้ายมือนะครับผมอันนี้เป็นฟังก์ชันของ โทนเสียงนะครับแล้วก็จังหวะต่างๆรุ่นนี้ครับ ขอบอกชื่อรุ่นอีกครั้งหนึ่งคือรุ่น Siam Key นะครับผม นั่นแปลว่าจุดเด่นของเจ้ารุ่นนี้คือ เสียงและจังหวะที่ เป็นไทยๆว่าอย่างนั้นดีกว่านะครับผมไม่ว่าจะเป็นจังหวะ ชัดชัดช่านะครับลุมบ้าโบเลโรที่สำคัญคือที่พิเศษมากๆของรุ่นนี้คือมีจังหวะพวกลำซิ่งนะครับ ไทยอีสานนี่มันกันแน่นอนนะครับผม ยกตัวอย่างเช่นครับ เฮ้เฮ้ฮิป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 เฮ้เฮ้เฮ้พอก่อนดีกว่าครับน้ำจิ้มนะครับผม ลองเล่นดูเองนะครับ เอ่อถัดจากนะครับจังหวะต่างๆนะครับจังหวะทั้งหมดนะครับมีหนึ่งร้อยยี่สิบแปดจังหวะมีทั้งจังหวะ standard pop rock มีหมดทุกอย่างเลยครับแต่ที่สำคัญพิเศษพิเศษที่บอกเมื่อกี้ครับผมจังหวะที่เป็นไทยๆนะครับโดยเฉพาะไทยอีสานมันแน่นอนครับผม ถัดมานะครับเป็นโทนเสียงนะครับ แน่นอนครับคีย์บอร์ดทุกตัวมีเสียงเปียโน มีเสียงเครื่องดนตรีต่างๆที่เป็นตะวันตกดนตรีสากลครับเยอะแยะเลยครับแต่ที่เป็นจุดเด่นจุดเน้นจุดพิเศษของเจ้ารุ่น Siam Key นี่นะผมคือเสียงเครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรี พื้นบ้านของไทยครับผมโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ พื้นบ้านอีสานครับเพียบเลยครับว่าจะเป็นพิณครับผมแคนโหวดนะครับเดี๋ยวลองลองฟังเสียงดูนะครับผม มาฟังเสียงโหวตกันแล้วกันครับเสียงโหวตอยู่ไหนเอ่ยตึ๊ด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 โอเค หนึ่งสามสามครับ โอเคอยู่ number ที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับทั้งหมดเสียงของเรานะครับของของรุ่นนี้มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเสียงด้วยกันนะครับผม ลองฟังเสียงโหวตดูครับ แหมมันราบเรียบเกินไปนะครับอยากให้มีลูกคอสักนิดหนึ่งครับผมสั่นเสียงลูกทุ่งสักหน่อยกดปุ่มนี้ครับผม วิบนะครับมาจากคำว่า vibration หรือ vibrato นั่นเองนะครับผมคือเสียงสั่นครับผม กระเสาเสียงว่างั้นเถอะ เป็นยังไงครับผม เพลินไปหน่อยครับผม นานไปนิดนึงนะครับผม นี่คือเสียงสั่นนะครับ vibration เครื่องนี้ก็ทำได้นะครับ เอ่อ เดี๋ยวเราลองเอานะครับ เอาจังหวะนะครับที่เป็นอีสานนะครับ แล้วก็เสียงที่อีสานมารวมกันดูนะครับ ว่าเครื่องนี้ทำอะไรได้บ้างนะครับผม ปึ้งเขาให้ครับผม จังหวะมาฮะ แฮ่แฮ่ยกไปก่อนเพราะอยากเล่นนะผมยังไม่อยากเล่นนะผม มาครับ จังหวะส่งครับผม แฮ่ปั๊บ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  ปั๊บ มีจังหวะแล้วเฮ้ยแหมเราอยากจะให้แบบมีเหมือนวงดนตรีมาเล่นให้เลยครับผม เขาเรียก accom นะครับ ดนตรีต่างๆ เสียงกีตาร์ เสียงเบส เสียงกลอง ประสานกันเลย เต็มวงนะครับผม ก็ทำได้ครับ โดยแค่ปุ่มเดียวเท่านั้นนะครับ ง่ายๆ ปึ้งเข้าไปครับ น่าน่าน่า ใส่เสียงโหวตนะครับ ครับ มี ยังไม่พอนะมันอาจจะไม่มันพอ มีตรงนี้ครับผมนี่ นี่นี่นี่ครับ ข้างๆนี้ฮะ เลื่อนได้ เขาเรียกว่า pitch bend นะครับ ทำให้เสียงสูง เสียงต่ำนะครับ สนุกหนานมากขึ้นนะครับ อย่างเช่น นะ เดี๋ยวลองครับ เราใส่เทคนิคนี้นะครับ หรือว่าฟังก์ชันนี้เข้าไปในเพลงเมื่อสักครู่นะครับผม อ้าว เดี๋ยวชวนเพื่อนๆมาช่วยเล่นเป็นวงนะผม กดปุ่มเดียวเลยเพื่อนๆมาเลยนะครับผม เอาเพื่อนๆมา มา มาแม่ มาแม่ มาแล้วครับผมเออ เดี๋ยวหานักโหวต นักโหวตนะครับ นักโหวตอยู่ที่หนึ่งเบอร์หนึ่งร้อยสามสิบสามนะครับ นักโหวตมา มือกลองส่งสวด จะใส่เทคนิคแล้วนะครับ ตัวสไลด์นะครับผม มัน อ่าเรียบร้อยครับผม สำหรับฟังก์ชันเมื่อกี้ทั้งอะไร มีมือกลองมาตีให้ มีเพื่อนๆมาเล่นดนตรีให้ มีเสียงเครื่องดนตรีสามันๆให้ครับผมนี่ความพิเศษนะครับ เอาละครับผม นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะพอเข้าใจพอสมควรนะครับผม ถ้าอยากรู้ลึกรู้จริงกว่านี้ก็ต้องลองเล่นกันเองนะครับผม มันแน่นอนหนุกหนานแน่นอนครับผม ฟินครับผม ครับผมสรุปความสามารถของคีย์บอร์ดนะครับ Pastel Siam Key ตัวนี้นะครับจำนวนคีย์ทั้งสิ้น หกสิบเอ็ด คีย์นะครับผม แล้วก็กดเบาก็ได้ดังก็ได้นะครับผม สามารถบันทึกเสียงได้นะครับผม มีจังหวะกลองให้มี accompaniment ที่ทำให้เหมือนมีวงดนตรีเต็มวงมาช่วยเล่นกับเราแบบสบายๆได้เลยนะครับผม และที่สำคัญนะครับ มีเพลงทั้งหมดที่อยู่ในเครื่องนี้นะครับทำให้เราเปิดฟังได้แบบไม่เบื่อเลยครับจำนวนทั้งสิ้นทั้งหมด เจ็ดสิบหกเพลง เจ็ดสิบหกเพลงมีจังหวะทั้งหมดทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จังหวะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จังหวะ มีเสียงดนตรีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เสียง หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เสียง ทั้งหมดนี้ราคาเพียง สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สวัสดีสวัสดีสวัสดี